เพื่อพระเจ้าขึ้นอยู่กับพระเจ้าให้เติมเต็มให้อัศจรรย์ให้มั่นคง ให้มีพลานามัยแล้วก็สมบูรณ์แบบในการที่เลี้ยงดูลูกหรือ ธุรกิจ
ขอให้ได้ร้านที่สมุย
ขอให้ได้ไปเกาะสมุยขอให้ได้
ได้ล้าน
เงินมากๆเยอะๆอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เจ้าอย่าหลงเว้าคำว่า ขอให้ได้ผัวฝรั่งนี่แหละ
อืม
ที่ฟาดค้อน
ป่วยเร็วๆนะ ข้างในขอให้หาย
ให้ใหญ่สูงสูงให้เป็นได้เป็นหมอเป็นคร
ขอให้หายสนิทนะคูะ
น้องเนยมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามีอนาคต
โตขึ้นมาเรียนหนังสือเก่งๆมีสติปัญญา
เรียนเก่งๆนะคะ เป็น
ฝากลงไปมันดูแลหนู หนูขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
เราขอเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
ขอให้
ขอให้มีความรู
หนูเป็นคุณหมอนะคะ คุณลูกขอให้หนูหายป่วยูนะแม
้ ขอให้เป็นคร ให้หายป่วยอย่ามีโรคอย่ามีภัยให้มีความสุขความเจริญ
่ ขึ้นมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
ให้มีอนาคต เรียนหนังสือ ให้
ตั้งใจเรียนแล้วก็เข้าแถว เอาตัวเองให้รอด เรียนให้มันจบ
ทางป้าเองก็
ไม่ได้ขอ